สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ 20 ตุลาคม 2565 ช่องตองพรพรหมครับมาทักทายมาพูดคุยกับท่านผู้ชมก่อนนอนสำหรับท่านผู้ชมที่นอนดึกทุกคนทุกท่านนะครับ พี่น้องชาวนาครับจะได้เงินแน่ๆ คลิปนี้ไม่ต้องพูดยาวไม่ต้องพูดมาก ได้แน่ครับยืนยัน แต่ไม่ใช่ในเดือนตุลาคม 2565 นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินช่วยชาวนาไร่ละ1000ครัวเรือนและไม่เกิน20 ไร่ 20,000 นะครับเงินประกันรายได้ข้าวที่จะมีการดำเนินการโครงการเป็นปีที่ 4 จะได้ครับแต่ว่าจะได้หลังคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณอนุมัติโครงการนะครับ เมื่อหน่วยงานดำเนินการดำเนิน ทำงานตามมติคณะรัฐมนตรีแล้วก็จะประกาศวันจ่ายออกมาแล้วก็จะจ่ายให้พี่น้องโอนเข้าบัญชีไปเลยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ล่าสุดนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้เปิดเผยแล้วว่าได้เสนอเรื่อง ไปคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอนุมัติแล้วนะครับขณะนี้อยู่ระหว่าง หน่วยงานราชการที่ทำหน้าที่ในการบรรจุเรื่องเข้าวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นเขาจะบรรจุเข้าในสัปดาห์ไหนเท่านั้นเองถ้าเข้าสัปดาห์ไหนก็สัปดาห์นั้นนั่นแหละครับเมื่อเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีพิจารณา อนุมัติโครงการอนุมัติงบประมาณ หลังจากนั้นก็จะมีการดำเนินการและก็ เบิกจ่ายงบโอนให้กับพี่น้องชาวนาต่อไปสรุปได้แน่ๆแต่รออีกสักนิดนะครับ และที่สำคัญประเด็นเนื้อหาในคลิปนี้ก็คือภายในเดือนตุลาคมไม่ได้แน่นอนนะเพราะเงินประเภทนี้ที่กล่าวถึงนี้จะได้ก็ต่อเมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณอนุมัติโครงการแล้วและหน่วยงานต่างๆได้ดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรี ก็จะมีการประกาศวันโอนออกมาต่อไปครับแจ้งให้ทราบก่อนนอน 20 ตุลาคม 2565 ครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวนาในการรอคอยคิดว่าอีกไม่นานครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวนาทุกคนทุกท่านนะครับนอนหลับฝันดีและมีความสุขกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ